ยังมีข่าวต่อเนื่องความเดือดเดือดเมื่อกี้เป็นศึกชายแดน
มาดู อืม โอ้ เออแต่ว่าคราวนี้เป็นศึกสายเลือด
ครับ
แล้วก็ข่าวนี้ถือว่าโหดเนาะเป็นเรื่องระหว่างน้องชายกับพี่ชายทะเลาะกันเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องของยาเสพติดด้วยไหมหรือว่าเรื่องของสุราด้วยไหมทำไมถึงก่อเหตุโหดขนาดนี้นะครับไปดูหน่อยน้องชายโมโหพี่ชายหาเรื่องทะเลาะกันไม่เลิกนะม่อน
อืม ครับ
จนสติหลุดเขาว่าอย่างนั้นคว้ามีด แทงพี่ชายเสียชีวิตเลย
อืม
โอ้โหสุดท้ายต้องไปชดใช้กรรมในคุกนะครับตำรวจรวบตัวได้ทันควันไปดูภาพกันหน่อยนะครับนี่ฮะตำรวจสภ.เมืองอำนาจเจริญคุมตัวคนนี้ฮะนายธานินอายุสามสิบสามปีหลังก่อเหตุใช้มีดปลายแหลมแทงนายอมรเทพอายุสี่สิบเจ็ดปีพี่ชาย
ครับ ครับ
เสียชีวิตในบ้านพักเลย อยู่ที่ตำบลบุ่งอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ
ครับ
เจ้าตัวสารภาพว่าปกติเขากับพี่ชายเนี่ยก็เป็น เป็นเรียกว่าอะไรไม้เบื่อไม้เบากันตลอดอ่ะ
อืม
เจอหน้ากันก็ทะเลาะกันเจอหน้ากันก็เถียงกันนะทะเลาะกันเป็นประจำกระทั่งวันก่อนเกิดเหตุ เขาเองกับญาติเนี่ยมานั่งกินข้าวอยู่ในครัวหลังบ้านจู่ๆเนี่ยไม่รู้ว่าพี่ชายมาจากไหนก็ไม่รู้มาด่าทอเขาแบบด้วยแต่คำรุนแรงสารพัดอ่ะด่าแบบสาเสียเทเสียด่าแบบไม่มีเหตุผลนะเนาะด้วยความโมโหก็เลยเดินเข้าไป
ครับ
หยิบมีดในบ้าน แทงพี่ชายไปสองครั้ง
อืม
เข้าที่เนี่ยไหปลาร้าหนึ่งแผลชายโครงอีกหนึ่งแผลโอ้โหพี่ชายล้มลงเสียชีวิตเลย
มันต้องโกรธกันขนาดไหนนะ
นั่นดิ
อืม
เนาะพี่ชายด้วยนะเอาฟังเสียงเขาเล่าหน่อยฮะ
ครับ
ก็
โชคต่อยกันฟังนั่นเหรอผมก็จับมีดแล้วก็แยกที่ก็ที่มือผมกับบาดเลือด
เอาหมายถึงเขาแย่งมีดมาได้กัน
แม่ครับประมาณนะครับ
นี่เลย ปกติมีปากเสียงกันดูบ่
แต่เรื่อยๆอยู่ครับ
อ๋อ
ผมก็ค่อยเห็นแบบนี้
ไม่เมื่อไม่เมากันเลยบ่
แม่นครับมัน ผมก็ดีถึงมันเลี้ยวหลายคนซ้ำคำนี้นะ
อืม
โอ้แต่อย่างที่บอกม่อนทะเลาะกันอะไรรุนแรงขนาดนั้นยังก็พี่น้องนะใช่ไหม
อืม มันต้องถึงกับ ฆ่ากันเลยเหรอ
เออนั่นน่ะสิแล้วก็มาเสียใจภายหลังเนาะส่วนคนที่เป็นญาติที่อยู่ในเหตุการณ์นะเล่าว่าคนที่ตายเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่มาหาเรื่องก่อนนะเป็นคนที่มาหาเรื่องคนก่อเหตุก่อนจนมีปากเสียงกัน ทำให้คนก่อเหตุเนี่ยสติหลุดเอามีดไปแทงผู้ตายตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์แต่เขาไม่กล้า
ครับ
ไม่กล้าที่จะเข้าไปห้ามเพราะกลัวจะถูกลุกหลงนะได้แต่โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุเอาฟังเสียงญาติหน่อยฮะ
ก็นั่งคุยกับคนแทงนี่แหละครับนั่งคุยเล่นกัน
อ่า
แล้วคุณเออฝ่ายที่ก็เดินมาแต่ไหนก็ไม่รู้ก็มาด่าด่าคนแทง
อืม
ก็เกิดเรื่องกันเลยครับก็แทงแค่นั้นเลย
อืม
ใช่
ก็เหมือนว่าเรานั่ง
ผมก็ ผมก็ห้ามไม่ทัน
อ๋อหมายถึงว่าเราก็นั่งกินของเราอยู่ปกติ
ใช่ครับผมอ่ะถ้านั่งหันหลัง
เออเสร็จแล้วอยู่ๆคนไหนคนที่โดนแทงนี่เดินมาต่อว่าคนที่แทง
เออ ใช่
อ่าประมาณไหนพอจำได้ไหม
ประมาณว่าเริ่ม ก็อย่างเนี่ยด่าโทสะกันนะครับ
อ่าอ่า เออแล้วยังไงต่อครับอันนี้ก็ชุลมุนกันเลยเหรอ
แล้วก็ฝ่ายคนแทงก็เดินเข้าไปห้องก็ไปเอามีดออกมาแทง
อ๋อ
แค่นั้นเลย
เนี่ยครับเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็ขออำนาจศาลฝากขังเรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญต่อไปก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ครับผม
อืม
ช่อง HD ที วี เพื่อคุณ